หลวงพ่อองค์ดำลือเลื่อง เมืองฟ้าแดดสงยาง โป่งลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ FM 93 MHz ส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 190/1 ถนนเกษตรสมบูรณ์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โทรศัพท์ 043-812-584 และ 043-813-547 สวท.กาฬสินธุ์ วิทยุอารมณ์ดี
นี่ขอฝากไว้อย่างนี้แหละว่าจงแก้ปัญหา ทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยความเป็นไทยให้ถูกต้องและให้เต็มให้สมบูรณ์ อย่าเป็นไทยกันแต่ปากปากเป็นไทยแต่ใจเป็นทาสเป็นทาสของกิเลสบูชาความเห็นแก่ตัวบูชากิเลสนี่ไม่ใช่ไทย
สารธรรมเพื่อมวลชน โดยพระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้คุเทือแต่อย่าเผลอบ่มีพรบเด้อเพราะการมีพรบสามารถใช้เคลมค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้ตามกรอบวงเงินที่พรบคุ้มครองทั้งในส่วนค่าเสียหายเบื้องต้นและค่าสินไหมทดแทนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยจากรถสุคนสิรถน้อยรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์ฝ้าวๆเฮ็ดพรบกันสอบถามมาเด้อสายด่วนคปภ1186เด้อจ้า
เจ็บป่วยเล็กน้อย อาทิ มีไข้ ไอ เจ็บคอ ปวดข้อ เจ็บกล้ามเนื้อ ใช้สิทธิบัตรทอง 30 บาท ปรึกษาเภสัชกร รับยาตามอาการ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ยื่นบัตรประชาชนได้ที่ร้านยาที่มีสติ๊กเกอร์ ร้านยาคุณภาพของฉัน ให้บริการดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย 30 บาทรักษาทุกที่ ที่ร้านยาคุณภาพของฉัน สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช 1330 24 ชั่วโมง
หากคุณต้องการปรึกษากฎหมาย
โทร 1111 กด 77
หากคุณต้องการร้องเรียนร้องทุกข์
โทร 1111 กด 77
หากคุณอยากได้หลักประกันปล่อยตัวชั่วคราว
ย้ำอีกครั้ง โทร 1111 กด 77 เดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรม โทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 ยุติธรรมช่วยได้ ขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดใกล้บ้านท่าน หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 โทรฟรี 24 ชั่วโมง
โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจของกทจ.ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ กรรมการธรรมาภิบาลพบประชาชน โดยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ฟังครับวันนี้วันจันทร์นะครับ เป็นวันต้นสัปดาห์นะครับกับผมพลตำรวจตรีมนตรี ตรันพงศ์ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ มาดำเนินการวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรามีความก้าวหน้าในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับที่ผมจะเรียนให้ทราบว่า กรณีที่เราดำเนินการ สอดส่องนะครับโครงการต่างๆเนี่ย มีโครงการอย่างโครงการหนึ่งครับโครงการนี้โครงการใหญ่มากนะครับและเป็นโครงการที่ ประชาชนได้รับความสะดวกสบายนะครับก็คือโครงการของกรมทางหลวงชนบท นะครับเป็นโครงการ ก่อสร้างสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำลำปาว อำเภอสัตขันธ์นะครับข้ามไปอำเภอสามชัยกาฬสินธุ์ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเขื่อนอ่างเก็บน้ำลำปาวเนี่ย สมัยก่อนนี้ก็ต้องมีการใช้แพใช้โป๊ะ แล้วก็มีรถ ลงโป๊ะลงแพนะครับคนที่ข้ามมาจากอำเภอสามชัยจะมาสัตขันธ์ก็ต้องใช้ บริการของแพหรือโป๊ะเนี่ยครับข้ามมานะ รัฐบาลเห็นความสำคัญนะครับว่าตรงนี้นะครับเป็นความสำคัญที่ว่า ความเจริญ ต่อเนื่องเนี่ยนะครับเหมือนกับสะพานเทพสุดานะครับที่อำเภอหนองสัตขันธ์เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการที่เชื่อมระหว่างอำเภอหนองกรุงศรีกับอำเภอสัตขันธ์เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ ผมพร้อมกับทีมงานนะครับโดยท่านรองนิติศักดิ์นะครับเป็นประธานในการสอดส่องและก็คณะธรรมาภิบาลทุกคนนะครับ ออกไป ดูแลนะครับพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้รู้ความเป็นจริงเป็นอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจุดแรกโครงการนี้ก็คือที่หมู่บ้านดงน้อย ต้นภูสิงห์อำเภอสัตขันธ์นะครับ แล้วก็ข้ามไปนะครับข้ามไป บริเวณอ่างเก็บน้ำลำปาวเนี่ยไปถึงหมู่บ้านโนนทัน ตำบลสำราญใต้อำเภอสามชัยนะครับ ระยะทางประมาณกิโล1กิโลกับ500 เมตรกว่าๆนะครับก็กิโลครึ่งกว่าๆนะฮะ ตรงนี้ครับเป็นสะพานที่มีความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนที่ได้รับความ สบายตรงนี้ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยครับก็จะมีการที่ ขนสินค้ามาหรือเดินทางผ่านมานะครับหรือจะไปเที่ยวนะครับข้ามไป อำเภอสามชัยเนี่ยก็ไปถึงเขตติดต่อกับทางด้านอุดรธานีได้นะครับวังสามหมอเห็นไหมฮะ ทางนู้นก็ข้ามมาทางเราสัตขันธ์ก็มาติดต่อได้นะครับมาทางกาฬสินธุ์หรือจะมาสกลนคร จะไปมุกดาหารก็ได้นี่ครับคือเส้นทางที่สะดวกที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องไปดูแลนะครับท่านรองนิศักดิ์นะครับท่านประธาน ในการตรวจสอบครั้งนี้นะครับตรวจสอบตรงนี้ไปดูความเรียบร้อย ซึ่งงบประมาณเนี่ยครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ800 กว่าล้าน นะ ตอนนี้การก่อสร้างเนี่ยครับดำเนินการไปได้เยอะเดียวครับเนี่ยถึงแม้จะมีการขลุกขลักบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงหน้าฝนก็อาจจะติดขัดบ้างนิดหน่อยแต่ท่านเชื่อไหมครับว่า โครงการตรงนี้นะครับเป็นโครงการที่มีบริษัทเข้ามาดำเนินการเนี่ยมาตรฐานนะครับ มาตรฐาน บริษัทนี้คือบริษัทประยูรวิทย์ครับ นะมีเครื่องจักรเครื่องมือทันสมัยต่างๆนะครับ วันที่ผมพร้อมคณะได้ไปสอดส่องหรือตรวจดูแลตรงเนี้ย ก็มีการบรรยายพิเศษนะมีเอกสารครบเรียบร้อยครับมีการฉายสไลด์มีการตอบคำถามกับคณะกรรมาธิการจังหวัดนะครับที่ได้ไปร่วมงานนั้นเมื่อกี้หลายคนในท่านด้วยกันที่ตอบถามคำถามต่างๆ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะ แต่ที่ผมจะเรียนให้ทราบตรงนี้นะครับว่าการดำเนินการเนี่ยครับตรงนี้ ประโยชน์ได้รับคืออะไรครับ เขาบอกว่าประโยชน์ได้รับของการโครงการตรงนี้คือสะพานตรงนี้นะครับ ก็คือลดระยะทาง และระยะเวลาในการเดินทาง ช่วยให้ประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยนี่เรื่องจริงเลยครับ นะที่ผมเรียนทราบตั้งแต่ต้นรายการว่าสมัยก่อนเนี่ย การที่จะข้าม อ่างลำน้ำปาวเนี่ยครับ จากอำเภอสามชัยมาที่สาตขันหรือสาตขันไปสามชัยเนี่ย ต้องใช้แพหรือโป๊ะอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการไปจัดค่าใช้จ่ายไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียแล้วครับตอนนี้พอขึ้นสะพานมาก็ไม่ต้องเสียแล้วเห็นไหมฮะ ชาวบ้านก็รับความสุขสบายตรงนี้ อันที่สองคือการขนส่งสินค้าเกษตรและวัตถุดิบต่างๆในพื้นที่ สะดวกมากขึ้นครับ เห็นมาก็เช่นเดียวกันนะครับสินค้าเกษตรนะครับ กาฬสินธุ์เรานะครับก็มีสินค้าเกษตรหลายอย่างด้วยกันเพราะนั้นการที่จะ ขึ้น โป๊ะขึ้นแพมาเนี่ยครับก็ลำบากนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายสมมติเอามาพ่อค้าเอามาจำหน่ายเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายค่าข้ามแพไปละ กำไรก็ลดน้อยลงไปอีกนะครับ อันที่สามคือส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่และกระตุ้นระบบเศรษฐกิจของชุมชนเห็นไหมครับ ชาวบ้านแถวนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็จะได้มีความตื่นตัวในการที่ มีสิ่ง ใหม่ๆมานะครับ การทำให้สะพานเชื่อมระหว่างอ่างเก็บน้ำทั้งสองอำเภอเนี่ยทำให้ชาวบ้านสองฝั่งนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจะมีการอาจมีการตั้งร้านค้ามีอะไรต่างๆเนี่ยครับเพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวเนี่ยครับ มาไหว้พระธาตุภูสิงห์เนี่ยแล้วก็ข้ามไปสามชัยนี่ก็ได้ครับตรงนี้นะ เพราะทำให้เราเนี่ยได้มีความสะดวกสบายคนที่อยากจะมา กราบไหว้นะครับ ทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสาตขันธ์ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ก็ข้ามมาได้ครับจากสามชัยมาเนี่ยนะฮะก็สะดวกขึ้นสมัยก่อนไม่สะดวกนะครับ ประการที่4นะครับก็คือส่งเสริม ประชาชนอำเภอสามชัยสามารถติดต่อหน่วยราชการสถานที่และเข้าถึงระบบสาธารณสุขระดับจังหวัดได้ เป็นการที่บริการประชาชนอีกอันหนึ่งนะครับนี่คือประโยชน์ของรับกับโครงการอันนี้นะครับ ประชาชนอำเภอสามชัยสามารถที่ข้ามมาติดต่อกับจังหวัดอำเภอสาตขันเนี่ยนะครับแล้วเข้ามาในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ประการสุดท้ายครับส่งเสริมสนับสนุนปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการเข้าถึงพื้นที่สะดวกยิ่งขึ้น ก็ทุกหน่วยงานนะครับนะหัวหน้าส่วนราชการนะไม่ว่าจะติดต่องานต่างๆจะมาประชุมร่วมกันจะมาจัดสัมมนาต่างๆเนี่ยครับ ก็สะดวกสบาย เป็นโครงการที่นะที่การก่อสร้างสะพานเนี่ย มีประโยชน์อย่างสูงนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับว่าการก่อสร้างเนี่ยครับ ในการก่อสร้างเนี่ย นะครับจากบ้านดงน้อย นะครับภูสิงห์อำเภอสาขขันเนี่ยข้ามไปที่บ้านโนนทันตำบลสำราญใต้ นะครับอำเภอสามชัยเนี่ย นะงบประมาณประมาณ800กว่าล้านที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ การก่อสร้างเนี่ยจะเสร็จสิ้นภายในวันที่21ธันวาคมปี2570อาจจะช้านิดหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าการเริ่มต้นเนี่ยเขามีปัญหาว่าเริ่มต้นในช้านะครับเพราะเนื่องจากการขอพื้นที่ต่างๆเนี่ยการเจรจาชาวบ้านนะครับการให้ความร่วมมือแต่ว่าที่ถามมาแล้ววันที่ไป สอดส่องไปประชุมชี้แจงกันเนี่ยครับก็ปรากฏว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือได้ดีทั้งสองฝั่ง โอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมต้องยอมรับนับถือน้ำใจชาวบ้านเลยนะครับเพราะเนื่องจากเห็นประโยชน์ของราชการเป็นหลักนะครับไม่ต้องมีการ มาร้องประท้วงหรือเวรคงเวรคืนให้วุ่นวายเปล่าๆนะครับอันนี้ชาวบ้านยินดีครับ แล้วบริษัทประยุนวิทย์เนี่ยเขารับปากว่าเขาจะทำพัฒนา ศักยภาพทั้งสองฝั่งนะครับให้เป็นที่ท่องเที่ยวเพราะนั้นเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ เมื่อกี้บอกว่าสัญญาที่สุดวันที่20ธันวาคม2570นะครับก็อันนี้ระยะเวลา ประกันระยะเวลา24เดือนนะครับหลังจากนั้นเสร็จสิ้นแล้ว นะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ดี แต่เริ่มปฏิบัติการนะครับเมื่อต้นปีนี้เองนะครับ6มกราคมปี2568นี่เองท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เป็นสิ่งที่ อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าดีใจสำหรับชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามีสะพานอีกอย่างหนึ่งนอกจากสะพานเทพสุดาซึ่งข้ามระหว่างอำเภอสาขขันไปหนองกรุงศรี ยังมีเส้นทางสะพานข้ามระหว่างอำเภอสาขขันไปอำเภอสามชัยนะครับหรือไปทะลุอุดรธานีได้นะครับอำเภอบางสามหมอจะไปวัฒนภูมิจะเข้าไปอุดรธานีจะไปไหนก็ได้ครับสกลนครก็ลัดทางยิ่งดี เป็นการประหยัดใช้จ่าย ที่ผ่านมานะครับประชาชน ผมได้ถามประชาชนในพื้นที่แล้วว่า ดีใจไหม ก็บอกไม่รู้จะตอบยังไงดีใจมากนะครับดีใจมากนะเพราะนั้นชาวบ้านสองฝั่งนะครับก็จะได้มีการนะครับพัฒนานะครับความเป็นอยู่ต่างๆให้ดีขึ้นนะครับ ก็มีการออกแบบสวนสาธารณะฝั่งอำเภอสามชัย แล้วฝั่งอำเภอของสัตกัดนะครับเป็นการออกแบบนี่ สวนสาธารณะให้มีความ ร่มเย็นและเป็นที่ท่องเที่ยวนี่ครับ ตอนนี้ที่เราไปดูวันนั้นนะฮะก็มีปัญหานิดนึงนะครับว่า พื้นในพื้นน้ำอ่างลำเปล่าเนี่ยอ่างเก็บน้ำเนี่ยเป็นหินทรายครับโอ้โหขุดยากนะครับหินเป็นหินนะ ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับก็พยายามทำให้มันดีขึ้น การป้องกันลดผลกระทบการก่อสร้างนี่ครับก็คือทางบริษัทประยุนวิทย์เนี่ยก็มีการปรับปรุงนะครับการก่อสร้างนะครับให้ใช้เขตทางให้น้อยลงนะครับ ผลกระทบลุกล้ำเข้าไปในเขตที่ดินของชาวบ้านเนี่ย พยายามให้น้อยที่สุด นะเพราะนั้นการที่เจรจาชาวบ้านเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการที่ชาวบ้านนี้ก็ได้รับฟังปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็การรบพบกันครึ่งทางเนี่ย ทำให้สามารถที่ได้สร้างสะพานเนี่ยได้เร็วขึ้น ตอนนี้ก็มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยววันที่ 23 มิถุนายนหรือไงนะครับก็ยังไม่ยืนยันแน่นอนนะครับท่านรื่นวดีสุบรรณมงคลนะครับ ผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 12 นี่ครับท่านก็จะมา ดูของจริงมันเป็นอย่างไร ก็เรียนเชิญคณะกรรมการธรรมาภิบาลทุกท่านนะครับได้ไปร่วมต้อนรับแล้วก็วันนั้นก็จะมีการ บรรยายมีการบรรยายสรุปแล้วก็ดูของจริงเป็นยังไงนะครับอันนี้ท่าน รื่นวดีก็จะมานะครับวันที่ 23 นี่ยังไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผลงานของกรมทางหลวงชนบทเนี่ยเป็นผลงานที่ถือว่าชาวบ้านนะครับตอบรับเป็นอย่างดีอันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทางรัฐบาลไว้ณโอกาสนี้นะครับ ปัญหาต่อมาคือ อาชีพเกษตรกรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะนะครับนำสินค้าต่างๆข้ามมาแต่ว่า ทางที่ดินนี่เริ่มแพงขึ้น <laughs> ธรรมดาครับธรรมดานะฮะวันนั้นได้นั่งคุยกับหลายๆคนด้วยกันโอ้ที่ดินเริ่มแพงขึ้นแล้ว นะครับก็เป็นสิ่งธรรมดาครับ ความเจริญเขาที่ไหนก็มีความเจริญก้าวหน้าเขาที่ไหนก็มีทรัพยากรต้องแพงขึ้นเป็นธรรมดานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของธรรมาภิบาลจังหวัดล้วนๆนะครับที่ผมจะเรียนท่านทราบ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ รายการของผมเนี่ยครับก็เป็นรายการที่มีข่าวฝากมาจากเรื่องการร้องเรียนของประชาชนแจ้งไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ระหว่างที่เรารอท่านรื่นวดีนะมา ตรวจเยี่ยมโครงการนี้นะครับโครงการของอ่างเก็บน้ำลำปาวเนี่ยเราก็จะมาคุยเรื่องว่า วันนี้นะครับก็มีชาวบ้านนะครับก็ประสานงานมาทางผมเนี่ยหลายวันแล้วนะครับนะ เขาบอกว่าถนนพิมพินิจเนี่ยนะก็ขอฝากเรื่องขยะ นะครับหลังจากที่รถขยะมาตักพวกเศษใบไม้ขยะแล้วเนี่ย ตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำนะครับถ้าเราจะไปทาง เส้นทางผ่านไอ้ถนนผ่านไอ้ โลตัสนะครับถนนสายใหญ่นะฮะแล้วไปเรื่อยๆนะครับจะถึงบริเวณกาฬสินธุ์แจ่วฮ้อนอะไรเนี่ยฮะแล้วก็มันมีทางแยกไปบ้านไปวัดกุดอ้อ เนี่ยก็เรียกถนนพิมพินิจ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่เจริญตาเลยครับ เทศบาลนี่ตอนนี้ประกาศผลเรียบร้อยแล้วนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ก็ฝากน้องบัตนะครับผลนายกบัตด้วยครับรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวก็จะเข้าไปคุยอีกทีกระทุ้งอีกทีนึงนะเรื่องนี้นะครับ เศษขยะมันลอยน้ำไปเนี่ยน้ำก็มันก็ทำให้น้ำเน่านะครับซึ่งปกติพวกนี้มันก็น้ำก็สวยๆงามๆนะครับ แล้วก็รถขยะก็มาเก็บครั้งเดียวแล้วไปเลยเดี๋ยวจะประสานงานขยะอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านที่ให้ข่าวมานะครับเรื่องนี้นะครับเราจะบอกว่า สิ่งนี้เราอยากให้ หมู่บ้านบ้านเมืองเราเนี่ยดีขึ้นนะครับนี่เป็นข่าวแจมจากเรื่องธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็รับเรื่องนี้ไปนะครับแล้วจะพูดให้จังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับ ใบไม้เกลื่อนกลาดหมดนะครับเนี่ยมันเป็นถ้าใครมองเห็นนะครับถ้าไปถึงกาฬสินธุ์เจ้าฮ้อนมองไปทางซ้ายมือน่าจะเห็นเลยครับมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเลยนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องนะครับที่ชาวบ้านฝากมาก็คือเรื่อง สี่แยกไฟแดงตรงบริเวณแยกป่าไม้เนี่ยคือลงก่อนเรียกเขาลงพักเนี่ยฮะ บริเวณที่แยกใหญ่นะครับแยกป่าเรียกแยกป่าไม้นะฮะ ตรงนี้ไฟกระพริบเนี่ยมันเร็วเกินไปกลางคืนเนี่ย เดี๋ยวจะให้ผู้เกี่ยวข้องก็ตั้งใหม่นะครับ ทุ่มกว่าๆเนี่ยกระพริบแล้วไม่ได้นะครับรถเยอะอยู่นะฮะวันนั้น สองทุ่มครึ่งเนี่ยดีนะฮะเดี๋ยวผมจะไปพูดให้ทางฝ่ายเทศบาลหรือทางจราจรของเมืองกาฬสินธุ์ได้รับทราบด้วยว่าปัญหาคือเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่า ทุ่มครึ่งเปิดไฟกระพริบแล้วนะครับรถมาสี่ด้านก็จะชนกัน ต่างคนต่างไปนี่คือปัญหานะครับก็เราไปดูของจริงกันเนี่ยครับเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งนี้นะครับทำให้เราเนี่ยนะครับ ช่วยกันนะครับมีสิ่งต่างๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากจะอีกบ่อยเรื่องนึงครับก็คือการที่ ขอความร่วมมือนะครับประชาชนที่ไม่พอใจตำรวจ นะครับ ท่านไป ทุ่งศรีเมืองเนี่ยถนนทุ่งศรีเมืองเนี่ย ท่านไป ถอดป้ายออกมาที่เขียนมาคู่วันขี้เนี่ย ให้มันกลับหัวซะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับนะท่านจะโกรธเคืองตำรวจที่ไปล็อกล้อเวลาท่านจอดผิดทางหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปทำนะครับ เป็นสิ่งของหลวงนะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ว่า ไม่ทำให้คนที่ไปมาเนี่ยผ่านไปมาไม่ สบายใจ นะ ท่านทำถูกกฎจราจรเนี่ยไม่ใครว่าหรอกครับอันนี้สิ่งหนึ่งนะครับที่เขาร้องเรียนมานะครับ ไปปลดป้ายวันคู่วันขี้เนี่ยให้มันหัวลงนะ นี่ยังมีอยู่นะฮะยังไม่แก้ไขเลยบอกจราจรไปหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวบอกใหม่อีกทีต้องอดทนนะฮะก็ขอบพระคุณท่านที่ให้ข่าวมาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งเนี้ยทำให้เราเนี่ย ดูการจัดระเบียบบ้านเมืองเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องท่านพระครูปัญญานะครับ ท่านฝากมาว่าวันที่14นะครับที่วัดกลาง พระรามหลวงเนี่ยนะครับจะมีการต้อนรับ นะครับคณะ ศรัทธานะครับผู้ใจบุญจากกาญจนบุรีนครปฐมกรุงเทพ มาถวายเทียนพรรษานี่บางคนก็เรียกเป็นการบอกว่า ใกล้เข้าพรรษาอีกแล้วโอ้เร็วเวลาเร็วจังเลยนะฮะ มาถวายเทียนพรรษาแต่ยังขาดน้ำดื่มนะครับน้ำปานะกาแฟไมโลอะไรต่างๆเนี่ย ก็อยากให้ ทางผมในรายการนี้ครับประชาสัมพันธ์ติดต่อบอกเป็นสะพานบุญให้กับ นะครับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับนำน้ำดื่ม น้ำปานะนะครับกาแฟไมโลโอวัลตินต่างๆเนี่ยไปบริจาคให้กับพระครู นะครับปัญญามัชฌิมานุกูล นะครับ รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ได้นะครับ ก็ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็ไปที่วัดกลางนะครับไปถามหาพระครูปัญญาปัจจุบันุกูลนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวบอกบุญมานะครับ ก็ประชาชนมีสิ่งใดที่บอกมาเรื่อยๆนะครับมาผมก็บางทีบางครั้งเนี่ยออกอากาศไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าอันนี้จะกระทบกระเทือนกับหน่วยงาน ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเก็บไว้หลังไมค์ดีกว่านะครับก็มีหลายเรื่องนะครับที่พี่น้องประชาชนสนใจในการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์พบประชาชนเนี่ย โดยเฉพาะผมจัดรายการเนี่ยครับก็มีส่งไลน์เข้ามานะครับแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่แนะนำมาบางครั้งก็เป็นสิ่งที่การที่ท่านไม่พอใจก็ ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นบางทีคำพูดต่างๆเนี่ยผมออกอากาศไม่ได้แต่ว่าผมก็จะเลือกเอาสิ่งที่มันมีสมควรนะออกมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับที่ผมเรียนทราบแล้วว่า เรามาพบตรงนี้นะครับก็ถือว่าเราเป็นสิ่งที่ นะครับประสานงานกันตรงนี้ ท้ายสุดฝากข่าวนิดนึงครับว่า ตอนนี้นะครับนักกีฬาต่างๆเนี่ยครับนะที่ไปแข่งขันในตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย ซึ่งผมนี่เป็นกรรมการการกีฬาแห่งประเทศแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็เป็นการที่ปรึกษาสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยสองตำแหน่งนะครับ ก็ได้ประสานงานนะครับก็มูลนิธินะครับเพื่อการพัฒนากีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับโดยท่านสุภสิทธิ์กเจริญยศเป็นประธานตรงนี้นะครับและทีมงานต่างๆเนี่ย ได้มีการประชุมกันครั้งที่แล้วนะครับมีการประชุมกัน เมื่อ วันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ที่สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย สรุปว่าเราจะมีการ ให้ขวัญกำลังใจกับนักกีฬานะครับโดยท่านนายกเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย จะเป็นผู้ดำเนินการในการจัดสรรหาเงินต่างๆมาตอนนี้ก็ได้ไฟมาแล้วครับมูลที่ก็จะมีเงิน ย้อนกลับมาเนี่ยประมาณ 800,000 นะครับ 800,000 กว่าบาทเนี่ยครับก็จะได้มีพิจารณากันนะครับตอนนี้ก็ออกระเบียบต่างๆมาแล้วนะครับก็มีการประชุมอีกครั้งหนึ่งก็เรียนให้นักกีฬาทราบนะครับมีข่าวดีนะครับต่อไปนี้ก็จะมีทั้งโล่รางวัลทั้งมีเงินเป่าขวัญนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆเป็นขวัญกำลังใจจากการกีฬาแห่งประเทศจังหวัดกาฬสินธุ์และเป็นความตั้งใจของท่านนายกเฉลิมขวัญ หล่อตระกูล นายกสมาคม นะครับกีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ นะครับก็คงจะหมดแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็ยังไงสิ่งนี้ที่เรามารายงานทราบเนี่ย เดี๋ยวคราวต่อไปจะดูว่าความคืบหน้าการก่อสร้างต่างๆเป็นอย่างไรนะครับยังมีเยอะแยะนะครับที่ผมอาจจะเกาคำพูดก่อนนะครับที่ท่านส่งมาให้ วันนี้เวลาหมดเวลากับผมพลตำรวจตรีมนตรี จรัญพงศ์ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของคณะธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีความวัฒนาสถาพร เป็นรากฐานเชื่อมร้อยให้บ้านเมืองสมานฉันท์สู่ความมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน มั่นคงสงบสุขด้วยมิติทางศาสนา มั่งคั่งเข้มแข็งด้วยวิถีวัฒนธรรม